สนับสนุนโดย ลูกชิ้นปลาบรรทัดทองที่หนึ่งจอสร้อย ห้างทองพันชั่งเยาวราช ปทุมธานีสายใน คลินิกทันตกรรม เอ็ม ที สไมล์ นวนคร ศูนย์จัดจำหน่ายล้อและยางรถยนต์ LHT Tire ตลาดรังสิต แอร์แคเรีย New Gen ทนทานคุ้มค่าเพื่อคนเจนใหม่ เจนใหม่ต้องเลือกแอร์ที่ทั้งทนและคุ้ม เพราะ แอร์แคเรีย New Gen มาพร้อมระบบอินเวอร์เตอร์ที่เย็นเงียบประหยัดไฟ ทนทานด้วยคอยล์ทองแดง ใช้งานได้ยาวนาน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เน้นความคุ้มค่า
มากนะสวัสดีครับพี่โอครับ
เออ
พี่โอเลยครับ
พี่โอ๋สวัสดีครับ
เอ้ยเดี๋ยวลืมเปิดไมค์
ไมค์ยังไม่ได้เปิดนะพี่ เออ อ่ะ ไหนๆก็เอามานั่งคุยเลยสี่คน เดี๋ยว เออ เห็นพี่โอ๋มาพอดีนะครับ เมื่อคืนผู้หญิงเยอะมาก ต้องบอกอย่างนี้เยอะโคตรเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่
เออ เยอะ
ไม่ไม่คิดว่าผู้หญิงเชียร์สเปอร์หลังๆจะเยอะขนาดนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ เออ ผมไม่กล้าคุยเท่าไหร่หรอก <laughs> ส่วนใหญ่จะวิ่งหาผู้ชาย
เออแต่
ไม่ไหวผู้หญิงไม่กล้า
แต่แต่ละคนก็น่ารักสวยๆทั้งนั้นนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมากับแฟนนะนะ
เออ เขามากับแฟน เขามากับแฟนเขาเลยไม่ ไม่อยากไปยุ่ง เออ แหม นะ เออ ไอ้ไอ้นี่มาด้วยเหรอ
อันนี้เห็นว่ามีคนยืนยัน
ไอ้นี่มาด้วย ไอ้มาด้วยเหรอวะ ไม่รู้ ไม่รู้ เออ อ่ะ ถามอีกทีนึง เมื่อคืนใครมามั่งกดสามมา อยากรู้ <laughs> โห เสียดายพี่โอนะ เมื่อคืนพี่โอไปด้วยนี่แบบมันเลยอะ โอ้โห บันเทิงเลย เหมือนรวมรุ่นอะพี่โอ เหมือนรวมรุ่นเว็บบอร์ดเราอะ
อืม
รวมแก๊งกันเลยอะ มหาศาลมาก
ชอบ ชอบดูบอลที่บ้าน <laughs>
อ๋อ
ผม
เออ
จริงๆอ่ะก็อย่างที่บอกนะผมก็ตอนแรกก็จะอยู่ที่บ้านเพราะว่าไอ้เหี้ยคิดว่าแบบเอออยากอยากตั้งใจดูอ่ะเพราะว่ามันเครียดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
แต่คิดอย่างเดียวเลยพี่คือแบบเฮ้ยถ้าเกิดมันได้แชมป์จริงๆแล้วมันมันคิดไงว่ามีโอกาสได้แชมป์เงี้ยแม่งบรรยากาศมันจะสุดยอดขนาดไหนวะกระโดดกอดคนสี่ร้อยคนอ่ะพี่แบบ
ใช่ อืม
<chuckles>
แล้วมันก็สุดยอดจริงๆอันนี้อันนี้คือกลัวกลัวพลาดตรงนี้อย่างเดียวเลยเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าว่าไอ้นิดหน่อยก็แบบเออแบบร่างกายไม่ค่อยโอเคแต่แบบโหจริงๆบรรยากาศตอนนั้นมันมันหาไม่ได้จริงๆพี่เออเขาเขาเข้าใจแหละคน
อืมเห็นในภาพแล้วน่าสนุก
คน ใช่ใช่คือมันมันสุดจริงๆไอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเนาะอืมกลัวกลัวพลาดบรรยากาศนี้จริง
เพราะตอนแรกผมกับพี่บอย ว่าจะดูข้างบน แต่แบบ เฮ้ย ลงไปดูข้างล่างดีกว่า <laughs>
ๆเออบรรยากาศมัน
แต่ข้างล่างคนมันแน่น ข้างล่างคนมันแน่น ถ้าถ้าไม่ชอบก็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 ไม่ชอบเลยอ่ะ เพราะว่ายืนยืนยืนก็เหมือนดูคอนเสิร์ตอ่ะไอโซนที่พวกผมอยู่กันอ่ะข้างหลังอ่ะยืนเหมือนดูคอนเสิร์ตกันอ่ะ
เออ
ถ้าแบบโวยวายด่าเสียงดัง ถ้าไม่ชอบก็คือต้องเดินออกเลยอ่ะที่จำกัดผมอยู่กับพี่เอเฮอริเคนอ่ะไอ้ปุ้ยมึงเข้ามายืนมายืนมายืนเข้ามุมมึงมันจะได้มันจะมันจะได้ลงล็อกเหมือนครึ่งแรกที่เรายิงนำมึงเดินเข้ามาเข้ามาหน่อยมึงบังกูด้วย
อืม <laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งโอ้มันมันอ่ะพอดีปูนอยู่ในงาน เดี๋ยวถามพี่โอก่อน
ครับ
เพราะว่าพี่โอพี่โอพร้อมไหมอยากจะเล่าก่อนเลยไหมรู้สึกเป็นยังไงบ้างเอออ่ามา
ได้เลย เอาจริงๆเลยนะคือจริงๆอ่ะ
อืม
เราทุกคนเนี่ยเวลาเชียร์สเปอร์มันจะโดนคำหนึ่งอยู่เสมอทุกคนรู้อยู่แล้วคำอะไรใช่ไหมเชียร์ทำไมไม่ได้แชมป์เมื่อไหร่จะได้ถ้วยเชียร์ทำไมไม่ได้แชมป์
อืม อืม
ไม่ได้ถ้วยมีอยู่แค่เนี้ยสี่ห้าปีหลังกูโดนอยู่แค่เนี้ยซึ่ง
อือฮึ
คนอื่นเป็นไงผมก็ไม่รู้นะผมเลยเป็นคนที่แบบไอ้คำพูดเนี้ยมันมันทำอะไรผมไม่ได้เลยผมพูดอยู่เสมอผมพูดในไลฟ์ผมด้วยนะในไลฟ์นักพากย์ผมก็บอกว่าใครมาล้อเรื่องสเปอร์ไม่ได้ถ้วยไม่ได้แชมป์อ่ะไม่ได้กินกูหรอก กูไม่รู้สึกอะไรเลย
<laughs>
กูไม่รู้สึกไม่ใช่ว่าบอกไม่ใช่ว่าด้านชาไม่ใช่ว่าด้านชาแต่ผมเป็นคนที่ผมรักทีมนี้แค่เพราะแค่ได้เห็นเขาเล่นผมรู้จักสเปอร์วันแรกผมยังไม่รู้เลยประเทศอังกฤษแม่งมีถ้วยอะไรบ้างวะ มีอะไรให้กูเอาบ้างเหรอไม่รู้จักเลยผมแค่รู้สึกว่าเออได้ดูมันเล่น
อืม
ชนะดีใจเสมอก็เสมอตัวแพ้เศร้าแต่ได้แชมป์อะไรบ้างไม่สนใจไม่รู้จักเลยด้วยมันมีแชมป์อะไรบ้างในประเทศตอนนั้นก็เลยรู้สึกเฉยๆมากเป็นคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องการคว้าแชมป์คิดดูกันผมเชียร์มาสามสิบแปดปีได้มาสี่ถ้วยอ่ะคือถ้าผมบ้าแชมป์กูเลิกเชียร์ไปนานแล้วนะสามสิบแปดปีสี่ถ้วยนี่แม่งแบบสาหัสมากนะเว้ยแต่แบบเฉยๆไงเราก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมต้องเอาเรื่องพวกนี้มาคุยมาข่มอะไรกันแรกๆก็ไม่คิดจนหลังๆมีความรู้สึกว่าแบบมันจะเป็นเรื่องที่แบบเรื่องตลกของคนอื่นที่มันดูไม่ค่อยน่าตลกสำหรับเราอะนะเราก็เลยคิดว่า
ใช่
มันเหมือนกับเรามองบ้านอื่นเนี่ยเฮ้ยบ้านนู้นแม่งพ่อซื้อของเล่นให้ลูกมันก็อวดใหญ่เลยเว้ยไอ้บ้านนู้นอุ้ยพ่อรวยหน่อยเหมือนแมนซิตี้อย่างเงี้ยพ่อรวยหน่อยมันก็ได้แชมป์อะไรได้เยอะมันก็ซื้อของเล่นให้ลูกเยอะบ้านกูพ่อไม่ซื้ออะไรให้กูเลยแล้วกูต้องเกลียดพ่อไหมไม่เกี่ยวความสุขของผมคือพ่อกลับมาบ้านผมได้เห็นหน้าพ่อผมก็ดีใจแล้วมีความสุขแล้วเหมือนกันเมื่อก่อนผมดูสเปอร์นะเว้ยน่าจะทันยุคที่เรายังไม่มีถ่ายทอดหรือถูกลิขสิทธิ์เราต้องมานั่งดูช่องเจ็ดหลังบิ๊กซีนีมาจบอะ
อืม อืม
ซึ่งมันคือแบบ
ใช่พี่
นั่นผลการแข่งขันมันออกไปแล้วนะผมไม่ต้องปิดการรับรู้ดูช่องทางทำเป็นเหมือนว่าเราดูสดๆทั้งที่ผลกันจบไปแล้วตั้งสองชั่วโมงเนี่ยแล้วก็ไปนั่งดีใจกับอะไรที่มันเป็นอาการออกอากาศแห้งๆดีใจบ้าบอคอแตกโอ้ยชนะเว้ยชนะเสร็จหันมาดูตารางคะแนนแม่งกูยังอยู่กลางตารางอยู่เลยแต่กูก็ดีใจชิบหายเลยชนะสามแต้มโดยที่ไม่ได้มีหวังลุ้นอะไรเลยนะแต่กูดีใจมากกับการได้อยู่กลางตารางนั่นเพราะผมได้ดูทีมที่ผมรักผมเลยไม่สนใจเรื่องถ้วยเรื่องอะไรจนมาถึงวันเนี้ยพอมันเป็นเรื่องถ้วยเรื่องประเด็นอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยอยู่ดีๆมันก็เหมือนกับว่าจากเราที่แม่งไม่เคยได้ของเล่นจากพ่อที่กลับมาหาบ้านอยู่ดีๆวันหนึ่งพ่อกลับมาที่บ้านแล้วก็แบบพ่อมีของขวัญเล็กๆมาให้ลูกชิ้นหนึ่งเว้ย ต่อไปอ่ะ ไม่ต้องไปน้อยใจแล้วนะไม่ต้องไปดูคนอื่นเขาเล่นกันแล้วนะต่อไปไม่ต้องไปกลัวใครเขาล้อนะลูกพ่อเอาของขวัญมาให้ละผมนั่งนึกถึงตรงเนี้ยเมื่อคืนผมมันนั่งร้องไห้เลย แบบเออกูแค่มีความสุขกับการที่พ่อกลับบ้านกูมีความสุขกับการได้เห็นสเปอร์เตะพอแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งพวกเขาในสภาพพิกลพิการนักเตะเจ็บชิบหายฟอร์มห่วยชิบหายกูพยายามเต็มที่แล้วกูเอาแชมป์มาแล้ว แฟนๆสเปอร์ทั่วโลก ต่อไปนี้ไม่มีใครล้อคุณได้แล้วนะเว้ย ผมแม่งนั่งร้องไห้เลย
เออ
เขาทำเพื่อพวกเราไม่มีใครมาล้อพวกคุณได้แล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยกูพูดรู้เสียงสั่นเลยวะ <laughs>
<laughs>
เออ ผมร้องด้วยความไม่ได้ผมร้องไม่ได้ร้องด้วยความดีใจผมร้องด้วยความแบบ ไม่ได้แชมป์กูก็ไม่ว่าอะไรมึงหรอกตกชั้นกูก็รัก <laughs> เออแต่แบบ
อืม เออ
อืมเมื่อเราไม่ได้เป็นคนที่อะไรกับแชมป์เขาได้ถ้วยมามันไม่ได้มาตั้งบ้านกูซะหน่อย <laughs> เงินรางวัลก็ไม่ได้แบ่งมึงสักบาทผมไม่ต้องไปคุยกับใครทำไมว่าเราได้ถ้วยนะเว้ยเออแต่เรามีความสุขที่ได้เห็นเขาเขาเขาเล่น
<laughs>
ขนาดเขาแพ้ผมได้นั่งดูสดๆผมยังดีใจเลยอืมผมก็ต้องการจะบอกแค่นี้แหละเพราะฉะนั้นอยากจะเตือนอยากจะ
อืม
โอ้แฟนสเปอร์ทุกคนก็คงจะมีคนคิดคล้ายๆผมนี่แหละเราเป็นคนที่ไม่ได้อะไรกับการเรื่องถ้วยเรื่องอะไรอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเรา เป็นพวก loser ไม่สนใจเกียรติยศไม่ใช่ แต่ผมรักจากการที่ได้เห็น
อืม
เหมือนกับว่าถ้าพ่อไม่มีเงินซื้อของขวัญให้ผมแล้วผมต้องเกลียดพ่อเลยพ่อผมอาจจะทำงานขุดลอกท่อมีเงินซื้อของขวัญได้แค่นี้แชมป์ยูโรป้าสำหรับทีมใหญ่ๆอาจจะมองแบบเอามาทำไมวะแต่พ่อเราทำแทบตายกว่าจะได้ชิ้นนี้มาให้เราเพื่อให้เราแบบไม่ต้องไปอายข้างบ้านแล้วนะลูกนะ
ใช่พี่
แค่นั้นเนี่ยผมไม่
พี่ พี่โอครับขอเป็นเสียงทอมครูซได้ไหมครับ
อืม ครับ
เขาถามมาบอกว่าทีมเราเป็นอะไรครับ
<laughs> อะไรนะฮะ
อา
ทีมเราเป็นอะไรครับ เป็นเสียงทอม ทอมครูซอะครับ
ขอชัด
อ๋อทีมเราเป็นอะไรคือไงว่าทีมเราเป็นอะไรทีมเราเป็นอะไรเหรอครับ
ๆโอ้โฮพี่ <giggles>
โอ้พี่โอไม่ทัน ถ้าไม่ทันมุกเหรอเนี่ยโอ้โห
ไม่ทันมุกเลยอะ
เหี้ยอะไรวะ
นี่
เป็น
เป็น
อ๋อ
อะไรเนี่ย
แชมป์ไงพี่ <laughs> อ่าเอาใหม่เอาใหม่
รู้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเนี่ยแหมคนมันกำลังซึ้ง
เอาใหม่ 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 <laughs> ช็อต
เอาไปเอาไป เออ
feel ไปหน่อยพี่ขอโทษ
อ่าครับครับ
ช็อต feel หน่อย
อ่ามามามา
อ่ะ เขาถามมาพี่ทีมเรา
เอามาครับมาครับ
เขา เขา เขามีคนเขาบอกว่าขอเสียงทอมครูซหน่อย
อ๋อ
พอดีเขา
อ่ะครับผมครับผม
เขาแล้ว แล้วเขา เขา เขาก็ถามมาว่า แล้วมีคนนึงถามมาว่า ทีมเราเป็นอะไรครับ อ่า ก็เลยอยากให้พี่โอจัดให้หน่อย
อ๋อ ดูจากอาการแล้วผมว่าทีมของเราเนี่ยเป็นแชมป์นะครับ เป็นแชมป์ยูโรปาลีก
<laughs>
ถึงมันจะเป็นแชมป์ที่คนอื่นก็อาจจะมองว่าโอ๊ยแชมป์ถ้วยเล็กเป็นแชมป์ที่ไม่สวยงามแต่มันก็เป็นแชมป์ที่พ่อกูทำงานแทบตายกว่าจะได้มาเพื่อให้กูเอามาอวดไอ้พวกที่มันชอบมาถาถมกูนี่แหละว่ากูไม่มีแชมป์ ทีมเขาทำให้กูแล้วนะเว้ยมึงอย่ามาดูถูกกูนะกูกูได้มาด้วยความรักของกูนะเว้ยเออบอกไว้ก่อนเออ
<laughs> เออ โอ้
นี่แหละ
โห
นะเชียร์ด้วย passion มีความสุขกับการได้
เนี่ย
ดูก็พอนะฮะเขาได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ก็ไม่เป็นไรยังไงเขาทีมเดิมเขาก็ยังเป็นพ่อเราเหมือนเดิมนะอืมแค่นี้แหละที่อยากจะฝากอยากจะพูดถึงความรู้สึกวันนี้ผมนั่งฟังเพลงคนอื่นอาจจะฟังเองนะอ่า Glory Glory Tottenham อาจจะฟัง We Are the Champion ผมเปิด Can't Smile Without You ฟังในรถหลายรอบวนไปวนมาแล้วก็นั่งร้องไห้อยู่ในรถนี่แหละ ยังจำได้ปีที่แล้ววันที่เราแพ้เชลซีคาบ้าน สี่หนึ่ง จำได้ใช่ไหม
ใช่
อ่า
อา ครับผม
ไอจุดเปลี่ยนน่ะจุดเปลี่ยนหายนะทั้งหมด นั่นแหละ เป็นเกมเป็นเกม สี่หนึ่ง ที่ท้ายเกมจบเกมแล้ว คนเต็มสนามไม่มีใครออกเลย แล้วในสนามก็เปิดเพลงเนี้ย นั่นแหละผมก็นั่งดูแล้วผมก็นั่งร้องไห้ เออรักทีมนี้จริงๆว่ะ เหลือเก้าคนเราไม่ก็ยังสู้กับเขาราวกับว่าเรามีสิบแปดคนแล้วเขามีสิบเอ็ดคนอย่างนั้นเนี่ยเราเราบุกบุกชิบหายเลยอ่ะแต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม อืม
<laughs> ทำไมเราเล่นไม่เหมือนเดิมก็ไม่เข้าใจเออผมไอ้เรื่องแท็กติกผมก็ไม่ไปลงลึกแล้วกันผมก็ให้รู้รู้อะไรมากมาย นะแค่นี้แหละครับที่อยากจะฝาก
อืม อืม ได้ จริง ๆ จริง ๆ ผมก็เหมือนพี่โอ๋แหละ ตอนเริ่มเชียร์สเปอร์ ถามเชียร์เพราะแชมป์เหรอ ไม่ได้คิดถึงเรื่องแชมป์เลย เราเราแค่อยากดูเจเก้นคินมันเล่น
อืม
แค่นั้นเอง แล้วก็ตามดู ตามดู ตามดู จนมาทุกวันเนี้ย ไอ้เหี้ย เออ ถ้ามันมีโอกาสมันก็ ก็ได้ ก็ ก็ให้มันได้แล้วกัน แต่ซึ่งมัน
อืม
มันจะรอให้ทีมพร้อมมันก็ไม่ได้นะ
ใช่ใช่
มันถ้ามีโอกาสค่อยว่ากัน
ความสุขคือได้ดู ความสุขคือได้ดูผลพลอยได้คือการได้แชมป์ผมมองแชมป์เป็นแค่ผลพลอยได้ด้วยซ้ำนั่นน่ะ
ใช่ อืม ใช่
เออเออถ้าได้ก็ดีเออก็ดีเออได้ได้ยืดได้ถามใครถามก็ได้ตอบได้แต่ความสุขคือแค่ได้ดูจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนที่ชอบแชมป์อะนะ
อืม อืม ใช่ ใช่
แมตช์แรกในชีวิตของผมอะคือการดูสเปอร์เตะกับโคเวนทรีถ้าผมเชียร์ทีมที่เป็นแชมป์ป่านนี้ผมเป็นแฟนโคเวนทรีไปแล้ว
<laughs> ยาว ป่านนี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ป่านนี้กูไปไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> แต่นี่ผมชอบสเปอร์ขนาดแพ้กูยังเชียร์เลยอ่ะเออวันนั้นนะนะอืมแค่นี้แหละฮะ
<laughs> เออนะเมื่อกี้ เมื่อ เมื่อกี้มีคนถามพี่โอไง พี่โอเชียร์ตอนปีไหนครับ ก็ แปดเจ็ดเนอะ
แปดเจ็ดครับ ผมรุ่นแปดเจ็ด
แปดเจ็ดนะหนึ่งเก้าแปดเจ็ด ใช่ ใครที่อยู่เคย
<laughs> รุ่นที่คล้ายปันเลน
อ่า เดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมแชร์ แชร์คลิปแฟนทอล์กตอนคุยกับพี่โอให้ดูแล้วกัน โหคุยกัน
ครับ
พี่โอเชื่อไหม คนที่เขาไม่ได้เชียร์สเปอร์อะ
ครับ
แต่เขารู้จักพี่โออ่ะ และรู้จักผมด้วยอ่ะ เขาบอกว่าโคตรมันเลยว่ะ ปุ้ย <laughs> คุยกับพี่โอโคตรมันเลยอ่ะเออ
<laughs> ไม่
มันมาก เขาบอกว่าพี่โอแม่งเล่าโคตรมันเลย มันจริงๆ
เออ
เออคือแบบมันมาก
ก็ก็ ก็ก็ เชียร์มาเยอะมันก็เลยมีอะไรอยู่ในหัวเยอะ
ใช่
<laughs> โดยเฉพาะเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเป็นยุคที่แบบหาการดูสเปอร์ได้ยากต้องไปไม่รู้ใครเคยเป็นอย่างผมไหมที่ไปเปิดวิทยุเพื่อจะไปหาคลื่น shortwave แอบดักฟังคลื่น บี บี ซี ฟังบรรยายภาษาอังกฤษอ่ะ ต้องทำถึงขนาดนั้นน่ะในในยุคที่ยังไม่มีสยามกีฬาให้ฟังอ่ะผมต้องไปนั่งฟังอย่างนั้นเนี่ยฟังสเปอร์เฮ้ยครึ่งแรกจบได้ยังวะแม่งสเปอร์นำยังวะอะไรอย่างงี้มีความสุขมากๆเออ
อืม
ชนะมาก็แต้มก็ยังอยู่วงเวียนอยู่กลางตารางแค่นั้นแหละแต่ก็ไม่เห็นจะเดือดเลยร้อนใจมีความสุขชนะสามแต้มอยู่อันดับสิบกว่าเหมือนเดิมแต่ก็ยังดีใจว่ะเออแม่งมีความสุขได้ดูอืม
อ่ะ มาถามคุณโอที่พากย์เสียงทอมครูซภาษาไทยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับเอ่อถ้าถ้ามีมีมีอะไรจะติชมติได้นะฮะแต่แต่ถ้าด่านี่บล็อกเลยนะ
<laughs>
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
<laughs> ด่าบล็อกเลย โคตรโหดเลย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นผมรับได้หมดรับได้หมดมาเลยมาเลย ฝากด้วยนะฮะใครไปดู Mission Impossible ภาคแปดไปดูนะไปดูภาคไทยผมไม่รู้ว่า IMAX เขามีภาคไทยป่ะนะถ้าดู IMAX แล้วภาคไทยได้มันจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากที่อยากให้ดูภาคไทยเพราะว่าเรื่องนี้มันเกือบสามชั่วโมงแล้วเนื้อหามันเยอะบทสนทนาแค่สี่สิบนาทีแรกมันพูดกันยับเลยนะถ้าคุณไปนั่งอ่านซับนี่คุณคุณงงได้อะดูภาคไทยเพื่อความสะดวกสบาย
อืม อืมๆ
กำลัง
ฝากด้วยแล้วกัน
IMAX มีครับ
เข้าเลยนะครับใช่ป่ะ
มีครับ IMAX ดูแล้วครับ IMAX พากย์ไทยครับ ผมดูแล้ว
เหรอฮะเอาเราไปดู
อา ดูแล้วด้วย
ครับ
มาแล้วเหรอโอ้ยเป็นไง
เป็นไง
ใช่ผม
เป็นไงชอบไหมชอบไหม
เออ
Day one ครับ สุด ๆ <chuckles>
สุดยอดดีมากเลยฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มี Thunderbolt ไม่รู้ออกโรงมาหรือยังนะ Thunderbolt ผมก็มีภาคอยู่ถ้าถ้ายังหาดูได้ก็ฝากด้วยแล้วกัน Thunderbolt กับ Mission นะครับ
อืม นะ ก็ อะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ผลงานพี่ พี่ พี่ พี่โอ๋มีอะไรบ้าง เผื่อแฟน ๆ สเปอร์เขาจะได้ไปตาม ตามฟังด้วย
ผลงานมันจะมีถ้าเป็นผลงานแบบใหญ่ๆหน่อยก็ยังจะมี Mission นี่แหละแล้วก็จะมีเดือนหน้าจะมีแอนิเมชันของทาง Pixar ผมยังบอกชื่อไม่ได้นะเป็นตัวหลักเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนหน้ามันจะมาละแล้วก็
อืม
จอห์นซีน่าก็คือ Peacemaker ซีซั่นสองใน เอช บีโอ
อ
อันนี้จะ
อ่า
ืม
มาเดือนสิงหาคมนะครับติดตามไปได้แต่ระหว่างนั้นมันก็จะมีงานเล็กๆน้อยๆที่ผมพากย์ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นงานดังอะไรมากมายบอกไปก็อาจจะแบบไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้างานดังๆตอนนี้ก็จะมีพวกนี้แหละที่ที่ที่รอรอคิว
อืม
stream รอคิวฉายอยู่
อืม
เขาถามมาครับ Thunderbolt พี่ภาคตัวอะไรครับ
อะมีถามมาดิ
จอห์นวอลเกอร์ครับกัปตันอเมริกาเซินเจิ้นโอ้ยมันล้อโลดจะ
อ๋
อ๋อ
เป็นขนมเบื้องเลยเนี่ย
อ
อ๋อ เฮ้ย
แหม
เห็นไหม อา ๆ ๆ ๆ เออ เป็นไงล่ะ
เออได้ไปดูมาแล้วใช่ไหมแต่ไม่รู้เป็นผมหรือเปล่า
นี่ เออ บางที บางทีบางเรื่องผมไป ไปเจอซับไทย เอ๊ย ไป ไปพากย์ไทยอะ ผมก็ว่าแม่งคุ้นมากเลยนะ
อ่า
ผมก็เลย
อืม
เลย เลยบางทีแบบใช่เปล่าวะ ใช่เปล่าวะ <chuckles>
อ๋อแล้วก็ในวงการในวงการพากย์มันจะมีคนที่คล้ายผมอยู่อีกสองคนซึ่งแม้แต่คนที่ดูหนังพากย์เยอะๆก็ยังบางทีก็ยังแยกไม่ออกสามคนนี้ใครเป็นใครลำบากแล้วกูมีคนเหมือนทั้งสองคนแล้วเนี่ย
เออ อ๋อ <chuckles>
<laughs> แย่แล้ว
เออ เหรอ
มีมีมีใครจะขึ้นมาหรือมีใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับ
เออ เออ มีคำถามอะไร คุยกับพี่โอ๋อีกไหมครับ เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมนั่งหาไล่ ไล่ ไล่ดูคำถามก่อนว่ามีไหมนะครับ มีแต่คนบอกที่เขาเล่นอยู่ อ๋อ เขาบอกทอมครูซเกรี้ยวกราดนะครับ อืม
ครับ
ทอมครูซเกรี้ยวกราดมากครับ
เกี่ยวกับได้ไง
สุดยอดเลยครับนะ ขำกันใหญ่เลยนะครับ เขาชอบมาก ชอบที่พี่พูดเมื่อกี้กัน ก็เปรียบเทียบได้ถูกนะเขาชอบ
นะอืม
เขาชอบกัน เขาชอบจริงๆ ผมว่าเห็นภาพเลย อืม
เรื่อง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 ไอ้เรื่องที่เรื่องถ้วยไม่สำคัญใช่ไหมอันนี้ไม่ได้พูดว่าแบบเอ้ยมึงแบบไม่มีถ้วยแล้วมาอ้างบอกว่าอ้างหล่อๆแบบไม่จริงๆเนี่ยผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอืม
อืม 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 เนี่ย บอกชอบความเปรียบเทียบสเปอร์กับพ่อพี่โอครับ นะครับ
เออเนอะอืมเขาเล่นแทบตายเล่นแบบพิกลพิการแทบตายเพื่อจะเอาถ้วยใบเนี้ยให้เราไม่โดนล้ออืมทั้งที่ถ้วยก็ไม่ได้มาตั้งบ้านกูซะหน่อยมึงจะดีใจไปทำไมแต่แค่ให้เราไม่โดนคนอื่นล้อแค่นั้นเองซึ่งก็แบบขอบคุณมากเลยอ่ะจริงๆไม่ต้องขนาดนั้นหรอกแค่คุณเล่นผมก็รักพวกคุณแล้วอืม
อืม <laughs> เออ อืม ใช่นะ อ่ะ พี่โอเขาบอกว่าพี่โอประกาศแชมป์เสียงทอมครูซหน่อยครับ
แชมป์ยูโรปาลีกประจำฤดูกาลนี้เป็นของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับปีหน้าเราจะไปลุยแชมเปี้ยนลีกกันนะครับทุกคนแต่ไม่รู้จะไปในฐานะที่ใครจะเป็นแม่ทัพใหญ่ของเราเอ่อตอนนี้คือ กระแสของแอนเป็นยังไงบ้างอะได้อยู่ต่อไหมเนี่ย
เนี่ยเขาก็ถามมาพอดีเลยครับเขากำลังถามเขาถามมาพอดีเลย
ถ้าวง เออ
ใช่ไหมคือถ้าถามผมอะนะอันนี้ในมุมมองผมนะผมไม่รู้คนอื่นว่ายังไงอะนะ
อ่ามุมมองพี่ไปเลยมุมมองพี่ไปเลยมุมมองพี่ไปเลย
ผมอะผมมองว่าในลีกอะมันเป็น
ไม่ซีเรียสพี่
ในลีกมันเป็นตัววัดความสม่ำเสมอระยะยาวมันเป็นการวัดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในแต่ละสัปดาห์เป็นเวลาเก้าเดือนมันไม่เหมือนบอลถ้วยที่แบบมีเวลาเตรียมตัวมีเวลาคิด แล้วมันก็เป็นบอลนัดเดียว สิ่งที่วางแผนอาจจะเปลี่ยนไปได้ด้วยโชคชะตาคือดวงอาจจะดีในแต่ละรอบได้แต่บอลลีกอ่ะเก้าเดือนเนี่ยมันต้องมีความสม่ำเสมอต้องอยู่ที่การบริหารจัดการซึ่งถ้าเกิดผลงานในลีกมันเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าน้าน่าจะสอบตกในเรื่องการบริหารจัดการระยะยาวซึ่งมันจะมีผลต่อการ
อืม
เติบโตต่อไปตรงนี้ผมมองแค่ตรงนี้นะคือแบบคุมให้ทีมในลีกอยู่อันดับสิบเจ็ดได้นี่มึงก็ไม่ใช่ธรรมดาจริงวะนะ มันเกินเยียวยาว่ะเออมันก็เกินไปว่ะนะเออจะอ้างเรื่องความบาดเจ็บมันก็จริงเนี่ยแต่อีลาโอล่ามันอยู่ช่วงนึงอ่ะที่มันมีผู้เล่น ชุดใหญ่อยู่สิบสามคนและอีกเจ็ดคนมันต้องไปเอาใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ในระดับที่ว่าผมกล้าพูดเลยว่าอีลาโอล่าหันไปชี้มึงยังเรียกไม่ถูกเลย ไอ้มึงใครวะ มันขนาดนั้นเลยนะแต่มันยังผ่านมาได้เลยนะเว้ยบอลมัดแล้วเราเพิ่งสควอตใหญ่กว่าเขาทำไมเราเละขนาดนั้นวะผมก็ไม่เข้าใจมันก็น่าจะวันการวัดการบริหารจัดการระยะยาวกับสเกลที่ใหญ่ขึ้นว่านะอาจจะยังไม่เหมาะก็ได้มั้งนะอืม
อืม
ผมก็มองว่าถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนแต่ก็ ถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะส่งผลไปถึงโครงสร้างไงนักเตะบางคนอยู่กับน้าอาจจะเหมาะไปอยู่กับคนใหม่อาจจะโดนโละแล้วถ้าโดนโละเกินครึ่งโอ้ต้องมาเริ่มสร้างอะไรกันใหม่ยุ่งยากอีกคิดแล้วมันก็ปวดกระบาลให้เหม่งมันคิดแล้วกันไม่รู้ว่า แต่ถ้าถามผมผมว่าคนเปลี่ยน
ถูก อืม
อ่าโอเค
เปลี่ยนนะ
ครับ
มุมมองพี่ก็ว่าควรเปลี่ยนนะครับ
แล้วเปลี่ยนกันได้ใครคิดเห็นว่ายังไง
ใช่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  โอเคก็ประมาณนี้กันคุยกับพี่โอเล็กๆน้อยๆเพราะพี่โอเพิ่งเพิ่งเพิ่งไลฟ์จบมาด้วย
ได้ได้เดี๋ยวผมไปนั่งฟังพวกคุณต่อ
ให้พี่โอไปพักเสียงดีกว่า ได้ได้ครับก็วันนี้เดี๋ยวก็รอพี่ๆน้องๆเราเข้ามาแจมแจงวันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวให้ปูนก่อนแล้วเดี๋ยวสักพักนึงก็แบงค์ แบงค์เข้ามาเสริมด้วยอีกคนนึงแล้วเดี๋ยวมีพี่ก๊อฟมาอีก สักสามทุ่มกว่าๆนะครับขอบคุณพี่โอมากครับพี่
มีพี่ตูนบอดี้สแลมมาไหมเนี่ยพี่ตูนบอดี้สแลมมาไหม
พี่พี่ตุลยังยังอยู่สเปนอยู่เลยมั้งเนี่ยยังอยู่สเปนอยู่เลยมั้งเนี่ย
น่าจะยังอยู่สเปน
ยังอยู่สเปนอยู่เลยมั้งเนี่ยเออโหเมื่อคืนบ่อน้ำตาแตกกันเป็นแถบอะ
โอ้ ไม่ไม่ไหวจริงๆไม่มีไม่มีใครทนได้
คือ ไม่ร้อง ใช่ผมยืนนึงแบบไอ้เชี่ยเอ้ยน้ำตามันแบบมาเออมารออะแต่แบบแต่มันมันไม่ไม่ถึงกับไหลมันมีความรู้สึกมัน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 มารอแล้วอะ เออโหแบบไอ้เหี้ยเอ้ย ดีใจ โคตรดีใจ มันอึดอัดมา
อืม
สิบเจ็ด ปี ต้องบอก สิบเจ็ด ปีดีกว่า สิบเจ็ด ปี อืม แต่ตอนได้ตอน สองพันแปด มันก็ไม่ ฟีลมันก็ไม่ได้เหมือนตอนนี้นะพี่ นะพี่บอย นะปูน ปูนทันเปล่าวะ
อืม มันไม่ทัน
ไม่
อืม
ครับ <chuckles>
มัน คือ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 จริงๆก็อยากถามนะเพราะว่าอย่างอย่างอย่างที่พี่ได้มาอย่างเงี้ยก่อนหน้าเนี้ยอ่ะ เอฟ เอ คัพคือใหญ่สุดมันไม่ใช่ถ้วยยุโรปเนาะนี่ต้องบอกพี่โอ๋ว่านี่คือถ้วยยุโรปใบแรกตั้งแต่พี่โอ๋เชียร์มาเลยถูกป่ะเออ
อืม
ใช่ใช่ใช่เลย
อืม
ความรู้สึกมันแตกต่างไหมเออต้องถามอย่างงี้
อืม
แตกต่างแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้อย่างที่บอกไงว่าช่วงหลังๆอ่ะเราโดนถล่มเยอะเรื่องไม่ได้ถ้วยไม่ได้แชมป์มันก็เลยมีความกดดันในเรื่องตรงนี้มาเยอะ ก่อนหน้านี้ที่พอได้แชมป์ลีกครับสองครั้ง เราไม่รู้สึกอะไรกับตรงนั้นเพราะไม่ค่อยมีใครมาล้อไงมึงไม่ได้ถ้วยไม่ได้แชมป์เราก็เลยไม่รู้สึกพอหลังๆมันโดนล้อโดนอะไรเยอะก็เลยความรู้สึกว่าพวกมึงซีเรียสอะไรกับเรื่องพวกนี้มากเลยเหรอวะทำไมวะทำไมอ่ะกูกูเชียร์แบบไม่เอาถ้วยไม่ได้ไงวะจนตอนนี้ได้ถ้วยแล้วเขาทำให้เราแล้วเราสามารถ
เออ อืม
อยู่ต่อไปได้ในสังคมมนุษย์ปากหมาทั้งหลายโดยที่เราไม่ต้องกลัวโดนล้อแล้ว
<laughs>
แต่แต่แต่จะบอกว่านัดเนี้ยแชมป์เนี้ยด้วยมันมันไม่ได้มีความหมายแค่แค่การเป็นแชมป์ไงมันคืออนาคตทีมเลยใช่ไหมพี่คือแบบ
ถูก
ถ้าไม่ได้ขึ้นมานี่โอ้โหเราอาจจะต้องจมอยู่ตรงนี้ไปอีกสี่ห้าปีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ เออ ถูกต้องมันไม่ใช่แค่ผู้แพ้จากนัดชิงยูโรปาลีกเท่านั้นนะเว้ยแต่เป็นผลพวงจากในลีกที่เราแม่งเละเทะด้วยอ่ะคือแบบ
อืม
พอได้อันนี้มาปุ๊บเนี่ยโอ้โหแม่งเหมือนกับแบบคนกำลังจะตายแล้วอยู่ดีๆไอ้หลุมที่เราตกลงไปตายแม่งเสือกไปโผล่ในบ้านของนางแบบเพลย์บอยเต็มบ้านไปหมดเลยไอ้เหี้ยกูหลงมันกูมาผิดทางได้ไงวะ
ทำไมเปรียบเทียบอย่างนั้น
ทั้งที่มันควรจะตกนรกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไปโผล่
คือแบบมันหักมุมเลยอ่ะเออแบบอืม
ไปโผล่ไปโผล่ดีมากพี่ ไป ไป ไปทางไหนไปด้วย
ไปโผล่ดีมากเลยอ่ะคือ
แล้วทำไมพี่คิด
ไปด้วย
คนจะตาย
ได้อย่างนั้น
ไปด้วย
อยู่แล้วไง
ทำไมพี่คิดได้อะ
อยากไปด้วย เออ ไปคิดได้ไงวะพี่โอ้โฮ
เออ นะเออแบบ
ไปส่งไปเจอ
มันพลิกนรกเลยจริงๆไงอืมก็เลยดีดีมันมีความหมายจริงๆใช่
เออ เออ โอ้โฮ เออ โอ้โฮ ไปโผล่บ้านนางแบบ เพ นางแบบเพลย์บอย ตายแล้ว
มันพลิกนรกเลยพลิกนรกเลยจากนรกเป็นสวรรค์ไปเลยอ่ะ
ใช่โอ้โฮ
นะ
แค่พูดแชตก็มาแล้วเนี่ยดูสิ
แล้วมันสมบูรณ์แบบไงคือเราได้อันดับสิบเจ็ดในลีกอันดับสิบเจ็ดในลีกได้แชมป์ยูโรปาลีกเนี่ย
เออ เออ
มันน่าดีใจกว่าคนที่ได้อันดับสองในลีกและไม่ได้แชมป์ยูโรปาลีกนะคนคนที่ได้อันดับสิบเจ็ดในลีกกูสะใจมากนะเว้ยกูดีใจมากเลยนะเออเหมือนกูแบบปาดหน้ามึงเลยอ่ะมึงได้ที่สองในลีกแล้วทำไมวะกูอันดับสิบเจ็ดแต่กูมีแชมป์นะเว้ย
<laughs> <chuckles>
ใช่
<laughs> ไอ้
จะ
เออ
เหี้ย โคตรชอบพี่โอ๋เลยว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย
จะแข่งจะแข่งไปสามสิบเจ็ด จะแข่งไปสามสิบแปดนัดทำไมในเมื่อกูก็ได้ไปยู
อืม
ยู ซี แอล เหมือนมึง
เออกูก็ไป ยู ซี แอล เหมือนมึงอ่ะทำไมอ่ะ
เออ
เออ ไอ้
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
อันนี้อ่ะอันนี้เห็นเขาถามมาว่าทำไมพี่โอมาเชียร์สเปอร์ทีมในดวงใจอะไรยังไงอย่างที่ปุ้ยบอกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแปะลิงก์ที่พี่โอมาแฟนทอล์กไว้ให้เนาะ
เออมัน
จะอยู่คำตอบจะอยู่ในนั้นหมดเลยเออ
เออ ไปกดดูเอา
ทีมในดวงใจด้วยอืม
กี่ชั่วโมงก็ไม่รู้คุยกันวันนั้น <laughs> เฮ้ยโคตรยาว
สาม
รู้แต่ว่าก็ดี ดีอยู่ อย่างน้อย ไม่ใช่แฟนคลับพี่เชนไปใช้ได้ ถ้าแฟนคลับพี่เชนอยากฟังพี่เชนไปกดดูเหอะ หกชั่วโมงไม่ไหววะ <laughs> คุยอะไรกันนักกันหนา คุยกัน โอ้โฮ แล้ว เออ คนอื่นยัง สอง ชั่วโมงกว่า ๆ เออ ยังพอทน พี่เชนแม่งกด หกเจ็ด ชั่วโมง ตาย ตายเลยนะนะมีแต่คน
เนี่ยเวลามาเจอคนที่ชอบอะไรเหมือนกันมันก็ไหลไปได้เรื่อยๆนี่กะว่าจะเข้ามาห้านาทีนะแม่งเบรกไม่อยู่ไปยาวทุกทีอะ
<chuckles> ก็ใช่ไง <chuckles> ก็ใช่ไงพี่ ผมก็เกรงใจพี่เหมือนกัน เสร็จ ไม่หรอก แล้วพี่เริ่มทะลักมานางแบบเพย์บอยเนี่ย แต่ละคนมาเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย นี่ก็บอกไปทำไมบ้านนางแบบเพย์บอยครับ ไอ้นี่ไปด้วยนะเขาบอกไปด้วยครับ
รู้จะเปรียบยังไงเปรียบให้มันเห็น
เออ
เห็นนรกกับสวรรค์อย่างชัดเจนไง
เออ เออ นะครับ แหม
อ่ะเดี๋ยวเปิดโอกาสให้คนอื่นขึ้นมาพูดบ้างมีใครเข้ามาบ้าง
โอ
ได้
จะได้
เคครับ
ครับพี่
ฟังบ้าง
ขอบคุณพี่โอมากครับผม
ขอบคุณพี่โอมากพี่
ขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อ๋อพี่ โอเค